ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มื้อนี้มาอีกแล้ว ย่าจ๋ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาเล่านิทานเรื่องเก่าเรื่องหลังหรือปัจจุบันให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จากที่ผ่านมาเป็นบุพเพสันนิวาสหรือบุพเพ <laughs> อาละวาดก็ว่าไป <laughs> บัดนี้ย่าจ๋าสิมาต่อ ที่หลังจากเจอกันกับพ่อใหญ่แล้ว เพิ่นพาไปเบิ่งหนังแล้ว กับเพิ่นก็พาไปพักเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา ย่าจ๋าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปหยัง เพิ่นถาม ฮู้อยู่ว่าแต่เข้าใจ ย่าจ๋าก็พอรู้ว่าแต่ sister sister <laughs> เพิ่นเลยว่าเพิ่น คือพอมาฮู้ทีหลังเพิ่นว่าสิพาไปเยี่ยมน้องสาวข้อย เจ้าสิไปบ่ บัดนี้ย่าจ๋าก็เลยบอกเพิ่นว่า ก็เปิดสมุดดิสขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดสมุดดิสขึ้นมาก็เลยบอกว่า เออ ถ้าเธอสิพาฉันไป เธอต้องโทรไปบอกลูกน้องสาวฉันก่อนซั้นดอก ย่าจ๋าบอกเพิ่นหั้นนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยโทรไปบอกน้องสาว โทรไปบอกน้องสาวแล้ว ก็ว่าสิพาไปเยี่ยมน้องสาวเพิ่น น้องสาวเพิ่น เพิ่นฮู้จักบ่พี่น้อง น้องสาวเพิ่นผู้นั้น เป็นคนที่แบบว่า ต้องให้ไปเบิ่งก่อน <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดจั่งใด แบบสิพอใจบ่ ไปคุยกัน ย่าจ๋าเลยบ่ฮู้เด้ว่าเพิ่นสิไปพาไปพ้อน้องสาวเพิ่น ย่าจ๋ายังเข้าใจว่าน้องสาวเพิ่นอยู่ในประเทศสวีเดนนำกันแหมค่ะพี่น้อง ป๊าด ขับรถไป เอ้า มันหลายชั่วโมง หลายชั่วโมงแล้ว คือนานฮอดแท้ คือนานฮอดแท้ นั่งไป มันก็แนวเฮาเว้าบ่ได้ เฮาก็บ่ได้คุยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ กับไคแน่ว่าเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมหยังใส่ไปในรถนำ ก็ไปจอดข้างถนน ก็ไปกินกาแฟ ไปข้างทางกินกาแฟ ก็ซื้อขนม ซื้ออาหารการกินจากร้านจากสวีเดนไป เพราะว่าอยู่ตรงนั้น เพราะว่าคือประเทศนอร์เวย์เขาเจ้าก็ข้ามมาซื้อของอยู่ตรงนั้นแหมค่ะพี่น้อง ก่อนสิข้ามไปอันประเทศนอร์เวย์ เพิ่นก็พาซื้อ แต่ย่าจ๋าบ่รู้บ่เข้าใจดอก เพิ่นเว้าว่าอันนั้นบ่ อันนี้บ่ เพิ่นก็ย่างไปจับไปหยิบเอา ก็คือเข้าใจว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าอยากได้หยังเจ้าหยิบเอาเด้อ <laughs> ย่าจ๋าก็ย่างไปหยิบเอาโลดละเนาะ ต้องการอันใดแบบใดก็หยิบเอาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้ามาใส่ถุงก็ใส่รถไป เพิ่นเลยบอกว่า เฮาสิอยู่ 3 มื้อ เพิ่นก็ยกมือขึ้น เฮาสิอยู่ 3 มื้อ ย่าจ๋าเข้าใจว่าเพิ่นสิพาอยู่ 3 มื้อ ย่าจ๋าก็หยิบเอา จับเอาขนมปัง เอาแนวที่ต้องการที่สิกิน เอาน้ำ เอาเครื่องดื่ม เอาหยังก็หยิบเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่รถไปบัด ไปบัด ไปเห็นเขต <laughs> ไปเห็นเขตป้ายด่านข้ามไปนอร์เวย์ เอ้า จับสมุดดิสขึ้นมาซั้นแล้ว บาดมาเปิดว่าเจ้าสิพาข้อยไปไส ข้อยสิพาไปยามน้องสาวข้อย ว่าซั้น เขาอยู่นอร์เวย์ เขาอยู่ใกล้ๆกับเมืองออสโล ว่าซั้น ย่าจ๋าจั่งค่อยเข้าใจว่าไปเยี่ยม ว่าเพิ่นเป็นคนนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง แฟนย่าจ๋าเพิ่นเป็นคนนอร์เวย์ค่ะพ่อใหญ่ <laughs> บัดนี้พี่น้องเอ้ยไปฮอดแล้วฮู้บ่บัดนี้ ไปฮอดแล้วเพิ่นก็โทรบอกน้องสาวน้องสาวเพิ่นก็เตรียมเฮ็ด อันเพิ่นเขาเจ้ามันสิมีเครื่องเฮ็ดขนมลังถึงเนาะพี่น้อง ไปฮอดก็ เพิ่นก็ เฮ็ดเครื่องดื่มมาก็กับขนมลังถึงล่ะมานั่งกินคุยกัน บัดนี้แบบคือเราก็เป็นคน take care อยู่แล้ว ยายจ๋าก็เอาขนมลังถึงมาเอาเราก็กินอันสองอันเท่านั้นล่ะบัดเราก็มาเอาใส่แยมเอาหยังก็ทาเราก็ทาให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้แบบคือเรา take care เนาะเราทาแล้วเราก็วางไว้จาน เพิ่นก็เว้ากันล่ะอันเขาเฮ็ดนำเจ้าดีๆจั่งซี้เขาคิดว่าเขาสิดีเจ้าสิดีเขาสิดีนำเจ้าตลอดติว่าซั้นเดะเพิ่นว่ากับลูกน้องชายนำอ้ายเพิ่นแหมเอ้า ก็ยายจ๋าฟังพอออกอยู่เดะจ้ะพี่น้องแต่ยายจ๋าเว้าตอบเขาเจ้าบ่ทันได้ได้ บัดนี้ก็เปิดสมุดดิดเบิ่งนำเพิ่นบ่รู้ดอกว่ายายจ๋าเปิดเบิ่งสมุดดิด บัดนี้ พอคำ ที่ยายจ๋าสะอึกแม่นหยัง พี่น้องเขาเจ้าว่า ผู้หญิงไทยอีกแล้วมันสิบ่คือกันเบิดบ่ว่าซั้น <laughs> พี่น้องเอ้ยยายจ๋าว่าฮ้วยว่าซั้นดอกว่ายังคิดในใจเจ้าของเนาะ เราก็แบบมีแต่ยิ้มสู้แหมค่ะพี่น้อง ก็เข้าใจเราก็มาคิดเราก็เข้าใจเพิ่นอยู่เดะค่ะพี่น้อง คนเราก็บ่ว่าประเทศเพิ่นบ่ว่าประเทศเราเนาะ ผู้ดีก็มีผู้บ่ดีก็มีคันคือผู้บ่ดีผู้เขาเจ้าบ่พอใจเฮ็ดไว้เสียแล้วเขาเจ้าก็คิดว่าเราสิเป็นคือกัน กับ ผู้ก่อนจั่งซี้นะค่ะพี่น้องเราก็บ่รู้ดอกว่าผู้ก่อนพ่อใหญ่จักเขาเป็นจั่งใดจั่งใดก็บ่รู้เราก็บ่ได้ไปก้าวก่ายถึงตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว เขาเจ้าสิดีบ่ดีจั่งใดก็ช่างเราก็บ่ได้ไปเกี่ยวแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ พอเขาเจ้าเว้าจั่งซั้นแล้วยายจ๋าก็คิดในใจ ก็เจ้าเคยประสบอันพบเห็นคนก่อนมาแล้วแต่ว่าข้อยสิอยู่นำอ้ายเจ้าต่อไปนี่ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าเห็นเด้อว่าซั้น ยายจ๋าคิดในใจเจ้าของเดะ บัดทางพ่อใหญ่นั่นรู้บ่พ่อใหญ่บ่มีคำสิตอบน้องสาวเห็นแต่เพิ่นพลิกมือจั่งซี้ล่ะ <laughs> คนผู้หญิงคนนั้นกับคนนี้หน้ามือเป็นหลังมือจั่งซี้แล้วยายจ๋าก็เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เลยพ่อใหญ่เฮ็ดบัดนี้ อันผู้น้องสาวเพิ่นก็เลยว่าผู้อ้ายเพิ่นเลยว่าเอ้า อันผู้นั้นเขาบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้อันผู้นี้เขาก็เฮ็ดจั่งซี้เขาก็ take care อ้ายเจ้า อันเจ้าบ่ดีบ่เขาเฮ็ดจั่งซี้ผู้น้องเขยเพิ่นเว้าจั่งซี้เดะเอ้า ก็ซั้นเจ้าก็มาเป็นน้องเขยเจ้าก็เฮ็ดให้ข้อยกินลองเบิ่งติล่ะ ผู้ผัวเพิ่นเลยว่าข้อยบ่เคยเฮ็ดข้อยบ่เฮ็ดดอกว่าซั้นแต่บ่เฮ็ดเราก็อยู่นำกันอยู่ตลอดว่าซั้นผู้ผัวเพิ่นว่าเนาะผู้น้องเขยเดะเพิ่นก็ซุมกันไปแต่ยายจ๋าเขาเจ้าเว้าเข้าใจอยู่เดะค่ะพี่น้องแต่ตอนนั้นยายจ๋ายัง อันตอบเขาเจ้าบ่ทันได้เป็นแหมค่ะพี่น้อง ไปหั้นล่ะ พอไปบัดนี้เลยก็ตื่นเช้าขึ้นมาพ่อใหญ่ก็เลยพาไป ขับรถไปอีก ไปบ้านน้องสาวอีกผู้หนึ่ง อยู่กลาง อยู่เลย อยู่ไปไกลกันเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ไปนอนสองคืน ไปนอนอยู่เป็นรีสอร์ท เป็นบ้านพักอยู่ในเขาในหยังนั่น สองหม่อง จั่งค่อยฮอดบ้านน้องสาวเพิ่นผู้กลางค่ะพี่น้อง แล้วไปประเทศนอร์เวย์นี่ สิไปแบบมันเป็นภูเขา มันสิยาวไปตามภูเขาเด้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ร่องกลางนี่เป็นแม่น้ำ ทั้งขอบนี่เป็นภูเขา ถ้าขับรถเสียหลักนี่ก็คือตกเหวเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นเลยพาไป แล่นรถไป เพิ่นก็พาไปตามสถานที่ท่องเที่ยวนำเนาะ ไป ก็เอิ้น มันก็สิเป็นทะเลหิมะล่ะค่ะพี่น้อง คันผู้ใดอยู่นอร์เวย์ก็สิรู้จัก ไปหั้นขับรถไป ขึ้นไปสูงสูง บัดนี้ยายจ๋าไปเห็นรถบัส เขา พวกยายจ๋าจอดหลีกทางอยู่ตรงหม่องมันสิมีบ่อนจอดให้หลีกให้ท่าเนาะค่ะ รถบัสพานำทัวร์ขึ้นมา พอโค้งมา มันโค้งหักข้อศอกแหมค่ะพี่น้อง มันโค้งหักข้อศอก รถบัสมันโค้งบ่หวิด บัดเขาเซิกรถ เขาสิถอยแล้วเขาสิหนีมา โอ้ย ยายจ๋านั่งอยู่ในรถแหมพี่น้อง ยายจ๋าเหลียวเห็นแล้วยายจ๋าเลยคิดวาดภาพแหม คันแม่นรถบัสตีลังกาลง ส่ำว่าโยนของลงสางล่ะพี่น้อง โอ้ย หัวใจสิวาย บัดเลยบอกพ่อใหญ่ว่า เจ้าอย่าพาข้อยมาเส้นนี้อีกจักเทื่อเด้อ ว่าซั่น ยายจ๋าว่า ไปถนนเส้นนั้นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันละเป็นภูเขาหิมะแหมค่ะพี่น้อง มันบ่มีต้นไม้ต้นหยัง มีแต่หิมะ เขาเอิ้นทะเลหิมะ ไปก็เลยไป มีผู้หญิงไทยคนหนึ่ง เพิ่นอยู่สต็อกโฮล์มพู้นล่ะ เพิ่นสมัครมากับแฟนเพิ่น เพิ่นมาขายกาแฟ ขาย เป็นพนักงานอยู่หม่องหั้น มันสิเป็นโรงแรมย่อมๆ อยู่กลางทะเลน่ะค่ะพี่น้อง อยู่กลางเขาลูกนั่นหั้นล่ะ ค่าเช่าที่พักก็แพง ค่าไป มันสิมีรถขี่สกีหิมะอิหยังซี้ก็มี คันผู้เขามักไปเล่นไปหยังซี้นะ นั่นล่ะพี่น้อง ยายจ๋าก็เลยไปเบิ่ง มันก็เลยไปหาน้องสาวเพิ่น ไปนอนอยู่กับน้องสาวเพิ่นผู้ที่สองนั่น น้องสาวเพิ่นผู้นั้นเป็นครู เพิ่นก็บ่กินบ่ดื่มคือกันกับยายจ๋า แต่น้องสาวผู้ไปพ้อทีแรกนี่ ที่เพิ่นว่าผู้หญิงไทยอีกแล้วนี่ เพิ่นเทิงกินเทิงดื่ม เทิงผัวเพิ่นว่ายายจ๋าปวดหัว <laughs> ยายจ๋าเป็นคนแพ้ควันบุหรี่หั้นล่ะ ก็เลยไปหาน้องสาวเพิ่นผู้นั้น เพิ่นก็พาไปเที่ยว เพิ่นก็ไปพักอยู่นำเพิ่นหั้น นอนอยู่บ้านผู้นี้คืนหนึ่ง ไปพักอยู่นำผู้นั้นสองคืนจ้ะพี่น้อง หั้นล่ะ บัดยายจ๋าก็เลยกลับมาสวีเดน ก็ยังบ่ทันได้เข้าบ้านนี้อยู่เด้จ้าก็ไปพักอยู่นำน้องอยู่หม้องหนึ่งอยู่เฮียหนอนไปพักอยู่นำน้องอยู่เฮียหนอนนั่นพ่อใหญ่เพิ่นก็เที่ยวขับรถเข้ามาเฮ็ดงานพี้จากไอ้เฮียหนอนจากไอ้เลยสเต็งมุงซูนมานั่นก็หลายหลายกิโลอยู่พ่อใหญ่มาเที่ยวมาเฮ็ดงานเอาไปพักอยู่นำน้องหั้นครึ่งเดือนจั่งค่อยได้เข้ามาบ้านนี่ค่ะพี่น้อง บัดพอเข้ามาบ้านนี้แล้ว สถานการณ์สิเป็นจั่งใดต่อไป เดี๋ยวยายจ๋าสิมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้ามาบ้านนี้ก็คันว่าบ่ได้คิดมากก็ว่าบ่คือเมืองไทยก็คือเมืองไทยอยู่เดะค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่คือเมืองไทย แต่ว่าเข้ามาแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ต่อไปเหตุการณ์อิหยังสิเกิดขึ้น กับยายจ๋ากับพ่อใหญ่ก็ค่อยมาเบิ่งต่อกันไปเนาะค่อยมาฟังนำกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันฟังไปยาวหลายก็เดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อสิหน่ายสิเซ็งยายจ๋าก่อนจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะพอได้มียายจ๋าได้มาเล่านิทานปะล่ำปะลาสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัย คุณพระปกปักรักษาคุ้มครองเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ